สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้มีรถสวยๆนะครับใหม่ๆใช้งานพันกว่าชั่วโมงรถจดปี 61 นะครับคันนี้นะครับเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับตัวนี้เป็นรถจากค่าย New Holland นะครับ TC 38R นะครับตัวนี้เป็นรุ่น 38 แรงม้านะครับระบบเกียร์จะเป็นนะครับ12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังเครื่องยนต์เป็น 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection นะครับตัวนี้หน้าใบดันเต็มมาพร้อมกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับมีใบมีดนะครับผานพรวน 6 ใบแล้วก็คาดนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 265,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมใช้งานอยู่ที่ 1,991.9 ชั่วโมงรถถือว่าสีสันเดิมนะครับสวยนะครับลูกค้าเดิมก็ มีการเอาสีป้ายตรงนี้หน่อยครับก็ถือว่าสวยดีนะครับตัวนี้รถสวยพร้อมใช้เลยนะครับรถไม่มีคราบน้ำคราบนานะครับรถเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับผานพรวนใบเต็มๆนะครับใบ 22 นิ้วนะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 นะครับตัวนี้น้ำหนักตัวก็ประมาณตัน 3 นะครับรวมกับอุปกรณ์นะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าน้ำหนักตัวเปล่าก็อยู่ที่980 กิโลกรัมนะครับถ้าเป็นตัวเปล่าตัวนี้ก็จะมีเวทถ่วงหน้าให้ด้วยนะครับก้อนละ20 กิโล4ก้อนนะครับถ่วงหน้าก็80 กิโลครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถสภาพใหม่ๆสภาพดีๆไว้ใช้งานนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพกริบแน่นอนนะครับราคาก็น่าใช้น่าจับจองนะครับยางสวยทั้ง4เส้นด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็น New Holland นะครับ TC 38R 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบ Direct นะครับ มีคาดให้พร้อมนะครับ โฟวินทำงานปกติครับทีนี้ใส่โฟวินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ช่างน้อยนะครับไถแบบลงคาดให้ดูอีกรอบนึงนะครับ โอ้โหไถลงลึกมากๆนะครับการทำงานถือว่า เร็วคล่องตัวและรอบนี้ก็ได้กำลังการทดเกียร์เนี่ยที่เยอะนะครับถึง12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอยเลยนะครับตัวนี้38แรงม้านะครับน่าใช้น่าจองนะครับรุ่นนี้นะครับ นานๆทีถ้าไม่สวยจริงไม่เอาเข้านะครับสำหรับ New Holland นะครับ เทียบเท่าก็กับคูโบต้า4018หรือยันม่า39แรงม้านะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเจ้า New Holland นะครับโฟวินทำงานปกตินะครับตรงนี้ ขอ ไถคาดอีกรอบนึงเอาคาดลง เดี๋ยวไถคาดให้ดูนะครับ ใครได้ไปอุปกรณ์ครบคุ้มนะครับตัวนี้ราคางดต่อรองนะครับจัดส่งให้ฟรี300กิโลเมตรแรกนะครับรถการันตีไม่มีจุดรั่วซึมนะครับขายสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับตามการใช้งานเลยรถถือว่าใช้งานน้อยนะครับปี61เท่านั้นนะครับนี่ครับเอาคาดลงนะครับ ก็ใครไถคาดนะครับเป็นดินเปียกๆดินชุ่มๆแบบนี้นะครับจะดีอย่างหนึ่งนะครับเราไม่ต้องได้ไปปั่นอีกรอบนึงครับไถจบในรอบเดียวเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นดินแข็งก็ อันนี้หน่อย ไถเรียบไปเลยครับไถคาดครับ วันนี้คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับวันนี้นะครับ2รอบนะครับซ้ำให้ดูเลยนะครับรถสภาพสวยจริงครับตัวนี้สภาพเดิมจริงๆนะครับใครที่สนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับรีบจับจองได้เลยนะครับตัวนี้นัดการันตีได้เลยนะครับว่าตรงปก ตรงจุดทุกอย่างนะครับรถไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับสภาพถือว่าสวยพร้อมใช้งานนะครับ หรือช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับฤดู เพาะปลูกฤดูปั่นนาแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับพวงมาลัย power ด้วยนะครับตัวนี้นะ เสียงเอียดเอียดเอียดนี่ก็จะเป็นเสียงสายพานนะครับ ปั่นเลย ปั่นเลย อันนี้ต้องบอกว่าเป็น PTO ไฟฟ้านะครับ มีแมนนวลนะครับกับออโต้นะครับPTO ไฟฟ้าด้วยนะครับ ไปเปิดเครื่อง เช็คลูกปืนล้อดูน้ำหม้อน้ำนะครับไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับ ความร้อนต่างๆขึ้นปกตินะฮะ แน่นๆนะครับลูกหมากเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ รถถือว่าสวยมากๆนะครับ เอาให้ดูสภาพก่อนนะครับใจเย็นๆเลยครับคลัตช์เดิมนะครับอันนี้คือเสียงสายพานนะเอียดเอียดเอียดเนี่ยสายพานหย่อนนะครับเดี๋ยวเราตั้งให้ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องเป็นไง ฮะ กิ๊บๆเลยนะครับ โอเคนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับตัวนี้เป็น New Holland นะครับ tc38r นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับนี่เร่งเร่งเร่งนี่ครับ แน่นๆเลยคลิปเลยนะฮะ